สวัสดีค่ะ ผอเอมอรภูแดนโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปชมป้ายต่างๆของโรงเรียนบ้านโนนศรีเราค่ะ ซึ่งป้ายพวกนี้นะคะเราก็ได้ทำมาหลายปีแล้ว แต่แบบว่าอยากจะเอาเก็บไว้ใน YouTube เผื่อว่าโรงเรียนหลายๆโรงเรียนหรือว่าหลายๆท่านอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ ก็ถ้าชอบใจก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายที่ทางโรงเรียนเราทำขึ้นเอง โดยคณะครูและก็จะเป็นป้ายที่ทางโรงเรียนเราสั่งซื้อจากทางร้านให้ทางร้านมาทำให้นะคะ เดี๋ยวไปชมค่ะ ตามติดชีวิตผอเอ็มอนี่ก็เป็นป้ายประจำโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ เป็นป้ายใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าโรงเรียนบริเวณริมถนนสายมุกดาหารดอนตาลนะคะ ถ้าทุกท่านผ่านไปผ่านมา ไปดอนตาลหรือว่าไปชมภูผาเทิบ ก็จะเจอกับโรงเรียนเราซึ่งตั้งอยู่ทางซ้ายมือนะคะและนี่คือประตูทางเข้าโรงเรียนค่ะ Welcome ยินดีต้อนรับ และทางขวามือก็จะเป็นโรงเรียนสร้างชุมชน ชุมชนเป็นเจ้าของโรงเรียน ข้างๆกันก็จะเป็นป้ายสีแดงโดดเด่นนะคะ ห้ามจำหน่ายสินค้าในสถานที่ราชการ อันนี้ก็ห้ามได้บ้าง ห้ามไม่ได้บ้างนะคะ เดินตรงเข้ามาซ้ายมือก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะล้อมรอบด้วยต้นมะพร้าวจำนวน หก ต้นนะคะ มีโขดหินให้เด็กได้นั่งเล่น เวลารอผู้ปกครอง I love นนทรีค่ะ ตรงเข้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็นป้ายสีชมพู โดดเด่นสวยงามน่ารักนะคะ สีชมพูขาว ริมถนนด้านซ้ายมือเลยค่ะซึ่งทางโรงเรียนเราจะจัดทำเป็นภาษาอังกฤษ มีคำอ่านแล้วก็มีคำแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านโนนศรีของเราเป็นโรงเรียนตามโครงการ อี บี อี เป็นสองโรงเรียนแรกในจังหวัดมุกดาหาร ที่เข้าโครงการ อี บี อี คือ English Bilingual Education ค่ะ เป็นโรงเรียนสอนสองภาษาโดยใช้คุณครูคนไทยนะคะ สอนในสามวิชาหลักก็คือ โซเชียล สังคม Science วิทยาศาสตร์ และ Art ศิลปะค่ะ ป้ายพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นฝีมือของทางร้าน เป็นคนทำนะคะ ไม่ใช่ฝีมือของคุณครูค่ะ ป้ายชมพูขาวนี้คุณครูเราไม่ได้ทำเองนะคะ ทางร้านทำให้โดยใช้ พลาสวูดและเหล็ก นะคะ อันนี้ทำมา สองสาม ปีแล้ว สีก็ยังคงทนนะคะ ยังสวยงามอยู่เลยนะคะ ยังสีชมพูอ่องต่องอยู่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายบริเวณ เรือนกาแฟของโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ โนนศรีคอฟฟี่ เป็นบรรยากาศในเรือนกาแฟค่ะ ค่ะ ก่อนจะเดินเข้าเรือนกาแฟก็จะมีจุดล้างมือนะคะ ทำความสะอาดมือ ให้ปราศจากเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง ตามขั้นตอนง่ายๆให้ด้วยนะคะ ถัดมาข้างเรือนกาแฟก็จะเป็น สวนผักชะอมหรือว่าผักขาบ้านเรานะคะ อันนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ต้นนะคะสำหรับผักชะอม และติดติดกันก็จะเป็นป้าย สวนมะนาวค่ะ ต้นมะนาวสวยงามใหญ่โตนะคะ ลูกดกมาก เถิดมานิดนึงค่ะ ก็จะเป็นสวนกล้วย ของโรงเรียนบ้านโนนศรี นี่ค่ะ นี่คือป้ายแรกนะคะ ทางเข้าโรงเรียนนักเรียนกับครูเจอกัน ตอนเช้าๆก็จะทักทายกันนะคะ Good morning, how are you? ป้ายสวนข่าค่ะ สวนสมุนไพรนะคะ ป้ายน่ารักน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นสวนตะไคร้ เลมอนกราส ตะไคร้นะคะ และเถิบมาก็จะเป็นป้ายใหญ่ค่ะ เป็นป้าย เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายที่อยู่กลางสนามฟุตบอลนะคะ เป็นป้ายใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นจุดเช็คอินของโรงเรียนบ้านโนนศรีเวลามี แขกมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเราก็จะมาถ่ายภาพที่ป้ายนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ด้านหลังของป้ายนี้นะคะ ก็สามารถถ่ายภาพได้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ จะมีที่นั่งถ่ายรูปด้วยค่ะ ก็สวยงามนะคะ โดดเด่นเป็นสง่าอยู่กลางสนามฟุตบอล ถ้าทุกท่านขับรถผ่านไปมาหน้าบริเวณโรงเรียนบ้านโนนศรีก็จะ มองเข้ามาก็จะเห็นป้ายนี้แหละค่ะ เป็นป้ายแรก ตามต้นไม้ก็จะมีป้าย เป็นภาษาอังกฤษให้เด็กให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้บ้างนะคะ เล็กน้อย ไม่ได้มีเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเรากลัวต้นไม้เจ็บ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายแขวนเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ ซึ่งป้ายนี้ก็จะตั้งอยู่ข้างๆเสาธง บริเวณข้างเสาธงค่ะ นี่คือเสาธงของโรงเรียนบ้านโนนศรีนะคะ โดดเด่นเป็นสง่า สีขาวสะอาดตา ด้านข้างก็จะเป็นแท่นพระพุทธรูปค่ะ นี่ก็จะเป็นป้ายข่าวสารต่างๆ อะไรที่ทันสมัยทันเหตุการณ์ เราก็จะมาติดเป็นป้ายนิเทศตรงนี้ให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ กลมๆสีแดงนี้ก็คือจุดที่ให้เด็กได้ยืนเข้าแถวหน้าเสาธงในตอนเช้า และนี่ก็คือป้ายเรียนรู้ตามต้นไม้ ติดไม่เยอะค่ะ นี่เป็นป้ายชื่ออาคารนะคะ และนี่คือป้ายบอกสถานที่ค่ะ บอกทิศทางสถานที่ต่างๆว่าลานพระจะไปทางไหน ลานหิน ซ้ายมือสวนป่าซ้ายมือ สวนไผ่ซ้ายมือ สนามวอลเลย์บอล สนามบาสเกตบอล จะเป็นป้ายน่ารักน่ารัก แล้วก็ตรงเข้ามาก็เป็นป้าย Welcome โนนศรียินดีต้อนรับค่ะ โรงเรียนบ้านโนนศรียินดีต้อนรับทุกท่านนะคะป้ายแค่รู้จักก็รักนะ โนนศรี เป็นป้ายน่ารักน่ารัก เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของโรงเรียนเราค่ะ ป้ายต้นกระโดนค่ะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นต้นกระโดนเนี่ยค่ะ คือต้นกระโดน ต้นใหญ่มากของโรงเรียนเรานะคะ ปลูกอยู่หน้าอาคารลีลาวดีค่ะ กระโดนทรี กลุ่มนี้ก็จะเป็นป้ายที่อยู่บริเวณสถานที่รับประทานอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนนะคะ นี่เป็นป้ายที่ทางคุณครูเราออกแบบ แล้วก็จัดทำเองค่ะ ป้ายแต่ละป้ายก็จะมีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ เป็นฝีมือการออกแบบของคุณครูโรงเรียนบ้านโนนศรีค่ะ นี่คือป้ายต้นมะม่วงค่ะ ต้นใหญ่มากมะม่วงของเรา เป็นมะม่วงไข่นะคะ ลูกเล็กๆ รสชาติหวานหอม ลูกดกมากค่ะ ป้ายโรงเรียนสองภาษาค่ะ English Bilingual Education หรือว่า อี บี อี ค่ะ และนี่ก็เป็นป้ายบ้านน้อยในบริเวณสนามสร้างปัญญา เล่นตามรอยพระยุคลบาทค่ะ มีบ้านน้อยสามหลังนะคะ บ้านวันดีค่ะ บ้านอ่อนวดี หลังที่สองค่ะ และหลังที่สาม อันนี้เป็นป้ายมูลมังอีสานค่ะ เราก็จะเอาของอีสานต่างๆ ซึ่งเป็นของเก่าแก่นะคะ มีคราดไถนา มีคราดคาดนา มีกระโบมที่ใส่ข้าว มีไซดักปลา มีสุ่มจับปลา มีกระโซ่ มีลอบจับปลานะคะ เอามาจัดแสดงไว้ตรงมุมนี้ค่ะ นี่เป็นป้ายบ้านหลังที่สามนะคะ บ้านโนนศรีรวมใจค่ะ บ้านน้อยหลังที่สามของเรา สวยงามน่ารักค่ะ นี่ก็เป็นป้ายบอกทิศทาง ตรงบริเวณสามแยก